เออช่วงนี้ร้านนี้ก็เงียบ จะมีคนเข้าไหมวะ โอ้ลูกค้ามา
พี่ครับพี่มีเครื่องดื่มอะไรเจ๋งๆแนะนำผมไหมผมง่วงมากเลย
พี่มีตัวหนึ่ง
โอ้พี่อันนี้มันก็ตื่นจริงพี่แต่ว่าผมขออะไรมากกว่านี้ด้วยพี่
มากกว่านี้เราต้องการอะไรอ่ะ
ผม ผมกินแล้ว ผมต้องการแบบเป็นน้ำน้ำอะพี่
อ๋อ งั้นรอพี่แป๊บนึง เรื่องมาก ชีวิตว่ะ เอาน้อง เอาลองอ่ะ เอ็งตื่นแน่นอน
มันคืออะไรอะพี่
ตันซันซู เครื่องดื่มโซดา เมาทิพย์ ไม่มีแอลกอฮอล์ เพิ่มความสดชื่นให้ร่างกาย กาย กาย กาย
เอ็งก็ลองดูสิ
อืม เจอละ พี่แม่งตื่นจริงว่ะไม่ดื่มเลยวะ นี่นะครับ จะลืมไปดื่มกัน
นี่ น้อง เงินพี่อ่ะ เออมันตื่นจริงเว้ย
อืมพี่น้ำดื่มเลยวะโคตรดื่ม